เริ่มจากคลิปของ Sky Sport ก่อนผมชอบมากเลย Sky Sport นี่เล่นใหญ่มากในการ
ไม่แน่ใจว่าแฟนๆลิเวอร์พูลที่ดูไลฟ์ที่อยู่ได้ได้ดูคลิปนี้หรือยังนะแต่มันเป็นคลิปโฆษณาของ Sky Sport ที่เดาว่าเขาน่าจะทำกันไม่นานละก่อนโควิด นะ
ก็ใช่น่าจะน่าจะทำเตรียมคือมันน่าจะทำไว้ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าลิเวอร์พูลนำขนาดเนี้ย
อืมก่อนโควิด มกราอะไรเงี้ยมกรากุมภาเออได้ใช้แน่ๆคลิปเนี้ย
คือรู้อยู่แล้วว่ายังไงเนี่ย โดนแน่นอนอะไรเงี้ยประมาณนั้น
เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
เขาก็เลยมีการน่าจะทำเอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็เป็นคลิปที่ทำล้อแกรี่เนวิล
อืม อืม
ในในในคลิปเนี่ยก็ เริ่มต้นด้วยการเขาจะให้แกรี่เนวิลตัดไปภาพตอนก่อนเริ่มต้นฤดูกาล
อืม
แกรี่เนวิลให้สัมภาษณ์ทำนองว่า ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ผมคงต้องหนีไปปาปัวนิวกินี
อืม
แล้วก็ภาพตัดกลับมาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้วเดี๋ยวมาคุยกับแกรี่หน่อยเอาหายไปไหนวะ แล้วเจมี่คาร์ราเกอร์ก็วิ่งหาอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องเป็นราวเลย <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวมาก
เนี่ยเจมี่เรดน่ะบอกไหนดูดิว่ามันอยู่ในถังขยะอันไหน นะฮะเอ้ยลองดูดิดูอันนั้นอันนู้นอะไรประมาณนี้นะครับโอ้แบบฮามาก เนี่ยแล้วก็เด็กคนนี้ก็บอกแกรี่เนวิลไปไหนอะ
คือมาหมดเลยผู้บรรดาผู้ประกาศข่าวของ Sky Sport ทุกคนเนี่ยแกมซูเนตเมื่อกี้ชื่ออะไรโจรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้
ใช่ แก แกมซูเน่บอกว่าเอาเขาไปไหนอะไอ้ไอ้คนข้างๆคนนี้บอกว่าผมผมเป็นแค่เพื่อนร่วมงานผมไม่ใช่เพื่อนเขาผมไม่รู้แล้วแกมซูเน่ก็บอกบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
อ่า อืม อืม
แต่ที่จอห์นบาร์นพูดแต่ตลกเขาบอกว่า เนวิลฉันมีทักษะฉันจะตามล่านายฉันหานายให้เจอและฉันจะล้อนาย
ล้อเลียนหนัง ล้อเลียนหนังไง
เรื่องไอ้เทคเคนไงเรื่องเทคเคน
เออล้อเลียนหนังไง เออ
เนี่ยแล้วก็ แบบ
I will fire you and I will kill you เออ
เออฉันจะหาแกให้เจอฉันจะหาแกให้เจอ เสร็จปุ๊บตัดมาที่ขาออกผู้โดยสารขาออกบี
สนามบิน อืมอย่ายืนตั๋วเครื่องบินมา
ตั๋วไปปาปัวนิวกินี
มิสเตอร์แกรี่เนวิล
แล้วก็แอร์เขาเรียกว่า
อ่า
ground ground ก็ถามว่าไปท่องเที่ยวหรือไป business คะ
อ่า
เนวิลก็ตอบว่าไม่ใช่ทั้งคู่อ่ะ
หลบสายตาหน่อยเออ
เนี่ยก็เป็นคลิปนะก็
อ่า
ฮาดี นะถ้าใครแบบว่าฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องก็จะแบบเออขำอะไรประมาณนี้
คืออันเนี้ยฮามาก
Action แน่ อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ช่อง YouTube The Red War Show ด้วยนะคะ ห้ามลืมนะ กดด้วย นี่